สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนทุกคน เอาละค่ะวันนี้มาพบกับครูยุวดีนะคะ ในรูปแบบการเรียนออนไลน์อีกเช่นเดิมค่ะ วันนี้ครูยุก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ เป็นเรื่องต่อไปจากการเรียนครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งในการเรียนครั้งที่แล้วเนี่ยนักเรียนจะได้เรียนในเรื่องของการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนใช่ไหมคะ วันนี้ครูยุก็เลยนำเรื่องนั้นมาทบทวนให้กับนักเรียนอีกสักรอบหนึ่งนะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไป เรียนเนื้อหาต่อไปนะคะ เราทวนเรื่องเดิมก่อนแน่นอน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าในเรื่องต่อไปที่ครูยุจะนำมาพูดนั้นเป็นเรื่องของอะไร แน่นอนก็ยังคงเป็นเรื่องของการคูณเศษส่วนนั่นเอง แต่จะเพิ่มมากลายเป็นอะไรคะ การคูณจำนวนคละกับเศษส่วนรวมถึงการคูณจำนวนคละกับจำนวนคละด้วยนั่นเอง หลักการในการคูณจำนวนคละกับเศษส่วนหรือจำนวนคละกับจำนวนคละมีหลักการง่ายๆค่ะนักเรียน ในกรณีที่เราเจอโจทย์เป็นจำนวนคละอย่าลืมเราต้องทำจำนวนคละนั้นให้กลายเป็นเศษเกินซะก่อนนะคะ อย่าลืมว่าเราต้องทำจำนวนคละให้กลายเป็นเศษเกินก่อน เมื่อได้เป็นเศษเกินแล้วก็จะอยู่ในรูปของเศษส่วนคูณกับเศษส่วนนั่นเอง จากนั้นนักเรียนก็สามารถนำตัวเศษเนี่ยคูณกับตัวเศษ หรือตัวส่วนคูณกับตัวส่วนได้เลย หรือจะใช้วิธีการตัดทอนให้อยู่ในรูปอย่างง่าย หรืออยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำก่อนก็ได้ โดยเลือกพิจารณาที่ตัวเศษกับตัวส่วน จากนั้นหาจำนวนนับเพื่อไปหารมันทั้งสองจำนวนแต่ต้องเป็นจำนวนนับเดียวกัน หารแล้วลงตัวทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นเราไปทบทวนเรื่องเดิมกันก่อนได้เลยค่ะ ในตัวอย่างที่ครูเอามาทบทวนนั่นก็คือการหาผลคูณของหรือผลลัพธ์ของเศษสองส่วนสามคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่เอาละค่ะ เรามาดูโจทย์ข้อนี้กันก็คือเรานำตัวเศษคูณกับตัวเศษ ตัวส่วนคูณกับตัวส่วนใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นสองคูณด้วยหนึ่งและสามคูณด้วยสี่ผลลัพธ์ของเราก็คือเศษสองส่วนสิบสองนั่นเอง เอาละทีนี้เด็กๆคะ เราเอาไปตอบเลยใช่หรือเปล่า ยังไม่ใช่ค่ะ เพราะเราต้องทำการพิจารณาก่อนว่าตัวเศษกับตัวส่วนทั้งสองจำนวนนี้ มีอะไรหารมันได้ลงตัว มีไหมคะ สังเกตง่ายๆ มันเป็นเลขคู่จำนวนคู่ใช่ไหมคะ มีอะไรหารได้แน่นอน สอง นั่นเอง เราก็นำสองไปหารสอง ได้ผลลัพธ์ออกมาคือ เท่าไหร่คะ หนึ่ง และสองไปหารสิบสอง ได้อะไรคะ หก เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ เศษหนึ่งส่วนหกนั่นเอง อ่า นี่ก็คือตัวอย่างของการทำการคูณเศษส่วนนะคะ หรือเราจะใช้วิธีการตัดทอนก่อนก็ได้นะคะ นี่ สองกับสี่ เอาสองไปหารสองได้หนึ่ง สองไปหารสี่ได้สอง จากนั้นเหลือหนึ่งกับหนึ่งคูณกันตัวเศษเป็นหนึ่ง ตัวส่วนเหลือสามกับสอง คูณกันตัวส่วนก็กลายเป็นหก จะใช้วิธีการตัดทอนก่อนก็ได้นะคะ เด็กๆ เอาละไปดูเนื้อหาในการเรียนของวันนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ครูยุจะพูดถึงในเรื่องการคูณจำนวนคละนั่นเองนะคะ ในการคูณจำนวนคละนะคะ แน่นอนในโจทย์ของเราเนี่ยก็จะมีจำนวนคละเนี่ยอยู่ด้วย อาจจะมีทั้งจำนวนนับมาด้วยก็ได้ หรือเศษส่วนก็ได้ หรือแม้กระทั่งอะไรคะ จำนวนคละกับจำนวนคละอ่ะ เราลองมาพิจารณาโจทย์ข้อนี้ดูกัน ข้อนี้โจทย์ข้อนี้ก็คือ สอง คูณด้วย หนึ่ง เศษ หนึ่งส่วนสาม สอง คูณด้วย หนึ่ง เศษ หนึ่งส่วนสาม หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเศษ เอ่อ หนึ่ง เศษ หนึ่งส่วนสาม บวกกันอยู่กี่จำนวนคะเด็กๆ บวกกันอยู่กี่จำนวนคะ สอง จำนวน เพราะฉะนั้นมันเป็นจำนวนคละใช่ไหมคะ เราก็แปลงจำนวนคละตัวนี้ให้กลายเป็นเศษเกินก็จะได้ว่าเศษสี่ส่วนสามบวกด้วยเศษสี่ส่วนสามนั่นเอง อ่ะ เราไปดูภาพประกอบกันสักนิดนึงค่ะ ในรูปภาพเศษสี่ส่วนสามแสดงด้วยภาพดังนี้ค่ะ มันจะมีรูปเต็มอยู่สองรูป แต่ในรูปเต็มนั้นไม่ได้ไม่ได้ระบายทั้งหมดใช่ไหมคะ แต่ละรูปถูกแบ่งออกเป็นสามส่วน ใช่ไหมคะ มันเป็นเศษเกินมาหนึ่งใช่ไหมคะ ก็ระบายสีเต็มภาพหนึ่งภาพแล้วก็อีกเศษหนึ่งส่วนสาม เพราะฉะนั้นจากภาพเศษสี่ส่วนสามบวกกับเศษสี่ส่วนสามก็จะเป็นดังภาพนี้ จากนั้นเมื่อเรานำทั้งสองจำนวนมารวมกัน ภาพที่ได้ก็จะกลายเป็นตัวนี้นั่นเอง เห็นภาพไหมคะเด็กๆนะคะ เมื่อเอามารวมกันก็จะมีภาพเต็มอยู่สองภาพใช่ไหมคะ กับอีกเศษสองส่วนสาม เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของเราเมื่อเอามารวมกันก็จะกลายเป็นเศษแปดส่วนสาม จากนั้นเราก็เขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก็จะกลายเป็นสองเศษสองส่วนสามนั่นเอง อ่ะ นี่คือเราใช้การวาดภาพนะคะ ทีนี้เราลองมาดูขั้นตอนในการทำสักนิดหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าอะไรคะ สอง คูณด้วย หนึ่ง เศษ หนึ่ง ส่วนสาม มีค่าเท่ากับเราก็ทำจำนวนคละนั้นให้กลายเป็นเศษเกินก็จะได้ว่า สอง คูณด้วยเศษ สี่ ส่วน สาม มันก็จะอยู่ในรูปของจำนวนนับมาคูณกับเศษส่วนใช่ไหมคะ จากนั้นนักเรียนก็นำจำนวนนับคูณกับอะไรได้เลย ตัวเศษโดยที่ตัวส่วนคงเดิม สี่ สอง แปด ตัวส่วนคือ สาม เพราะฉะนั้นติดเศษเกิน ก็ทำให้กลายเป็นจำนวนคละก็คือ สอง เศษ สอง ส่วน สาม นั่นเอง เพราะฉะนั้นในการคูณจำนวนนับกับจำนวนคละให้เขียนจำนวนคละในรูปของอะไรก่อนคะ เศษเกิน แล้วหาผลคูณโดยนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษและตัวส่วนคงเดิมนั่นเองค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างแรกของเรานะคะ อ้าว ไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ในตัวอย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็นการหาผลคูณของอะไรคะ สอง เศษ หนึ่ง ส่วนเก้า คูณด้วย สิบสอง เมื่อกี้โจทย์มันเป็นจำนวนนับมาก่อนใช่ไหมคะ คราวนี้ลองเป็นจำนวนคละขึ้นมาก่อนบ้าง อ้าว มาดูเลยค่ะ ขั้นตอนในการทำ เอ้ย ครูยุมีเขียนเลขหนึ่งมาด้วย มันหมายความว่าอะไร อ่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูเพิ่มเติมกันเลยค่ะ เรามีขั้นตอนอยู่ว่าเมื่อเราเจอจำนวนคละ เราต้องทำจำนวนคละนั้นให้อยู่ในรูปของเศษเกิน อ้าว เพราะฉะนั้นจาก สอง เศษ หนึ่ง ส่วนเก้า เขียนเป็นเศษเกินได้ โดยนำ เก้า ไปคูณกับ สอง เก้า สอง สิบแปด สิบแปด บวกอีกหนึ่งกลายเป็นเศษ สิบเก้า ตัวส่วนคงเดิมใช่ไหมคะ ก็คือส่วนเก้านั่นเอง คูณด้วย สิบสอง เพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ในรูปของเศษส่วนคูณกับจำนวนนับ เราก็นำตัวเศษคูณกับจำนวนนับโดยที่ตัวส่วนคงเดิม อ้าว มาดูค่ะ ข้อนี้ ทีนี้ในข้อนี้ก็คือใช้อะไรมาหารเอ่ย ถ้าเด็กๆสังเกตตรงเก้าแล้วผลลัพธ์มันออกมาเป็นสาม แสดงว่าอะไรคูณกับสามเราได้เก้าค่ะ สาม ใช่ไหมคะ แสดงว่าเขานำสามไปหาร สองร้อยยี่สิบแปด กับหารเก้านั่นเอง เพราะฉะนั้น สาม ไปหาร สองร้อยยี่สิบแปด ก็คือ เจ็ดสิบหก และ สาม ไปหารเก้า ก็คือ สาม นั่นเอง เอาละ เพราะฉะนั้นคำตอบของนี้ก็คือเท่าไหร่คะ เศษ เจ็ดสิบหก ส่วน สาม นั่นเองนะคะ อ้าว แต่ว่ามันติดรูปเศษเกิน เด็กๆก็ใช้หลักการพิจารณาว่ามีจำนวนนับอะไรไปหารเศษ เจ็ดสิบหก และ สาม ลงตัวมีไหมคะ มีไหมเอ่ย ไม่มี เมื่อไม่มีปุ๊บ มันติดรูปเศษเกินก็แปลงให้กลายเป็นจำนวนคละนั่นเอง เพราะฉะนั้นขั้นตอนในการทำก็คือนำตัวส่วนขึ้นไปหารตัวเศษ เพราะฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้ก็คือ สาม ไปหาร เจ็ดสิ บหก นั่นเอง คำตอบของเราคืออะไร อ่า เขาบอกว่าต้องทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ อ่า เมื่อกี้ครูยุบอกขั้นตอนไปแล้ว เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ยี่สิบห้า เศษ หนึ่งส่วนสาม เด็กๆสามารถไปตั้งหารแล้วดูว่าผลลัพธ์ที่ได้ตรงกับที่ครูเขียนไว้ตรงนี้หรือเปล่า ใช่ไหมคะ จากนั้นก็นำมาเขียนตอบให้เรียบร้อยนั่นเอง นี่คือตัวอย่างต่อมานะคะอ่ะไปดูอันต่อไปเลยค่ะ อันต่อไปเป็นขั้นตอนในการทำแบบที่สอง ขั้นตอนในการทำแบบที่สอง นักเรียนสังเกตที่โจทย์นะคะ เมื่อกี้เราเอาไปคูณตัวเศษคูณกับจำนวนนับก่อนใช่ไหมคะ แต่คราวนี้เราใช้วิธีการตัดทอนให้กลายเป็นอย่างต่ำนะคะก่อน เพราะฉะนั้นครูก็เลยเลือก เก้า กับ สิบสอง อะไรหารได้คะ สาม แน่นอน สาม ไปหาร สิบสอง นักเรียนดูตามนะคะ ได้ สี่ ค่ะ และ สาม ไปหาร เก้า ได้อะไรคะ สาม เพราะฉะนั้นก็เหลือตัวเศษ สิบเก้า คูณด้วย สี่ ผลลัพธ์ก็คือเศษ เจ็ดสิบหก ตัวส่วนเป็น สาม ก็ยกลงมาก็คือเศษ เจ็ดสิบหก ส่วน สาม ทำเป็นจำนวนคละ คำตอบเท่ากับของเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ ก็คือ ยี่สิบห้า เศษ หนึ่งส่วนสาม นั่นเอง นี้เป็นวิธีการทำแบบที่สอง ใช้การตัดทอนเข้ามาช่วยในการทำก่อนนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อลดจำนวนในการคูณให้จำนวนนั้นมีค่าเป็นยังไงลง ลดลงตัวเลขน้อยลงทำให้เราคูณได้ทำไมขึ้น ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ เอาล่ะ จากนั้นก็เขียนตอบให้เรียบร้อยค่ะ อ้าว ไปดูอันต่อไปเลยค่ะ อ้าว คราวนี้เหมือนกันแต่คราวนี้โจทย์ของเราเป็นอะไรเอ่ย เป็นเศษส่วนคูณกับจำนวนคละใช่ไหมคะ อ้าว เศษส่วนคูณกับจำนวนคละ แน่นอนเมื่อเจอจำนวนคละ นักเรียนต้องแปลงอะไรก่อนคะ จำนวนคละให้กลายเป็นรูปเศษเกินก่อนเห็นไหม ผู้ช่วยของคุณครูเขาก็บอกแล้ว ในการคูณจำนวนคละอาจทำได้โดยเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินแล้วก่อน แล้วจึงหาผลคูณใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ จาก เศษสองส่วนสามคูณด้วยหนึ่งเศษสามส่วนห้ากลายเป็นเศษสองส่วนสามคูณด้วยอะไรคะ เศษแปดส่วนห้า หนึ่งเศษสามส่วนห้าเปลี่ยนรูปไปกลายเป็นเศษแปดส่วนห้าก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนใช่ไหมคะ แปด สอง สิบหก สาม ห้า สิบห้า คำตอบติดเป็นรูปเศษเกินก็ทำให้กลายเป็นจำนวนคละค่ะ นักเรียนอย่าลืมขั้นตอนการทำเศษเกินให้กลายเป็นจำนวนคละนะคะ นำตัวส่วนขึ้นไปหารตัวเศษนั่นเอง เอาละค่ะ ไปดู ตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ อ้าวตัวอย่างนี้พูดถึงโจทย์อะไรเอ่ยอ่าสลับที่กับโจทย์เมื่อกี้ใช่ไหมคะ คราวนี้ครูนำจำนวนคละขึ้นมาก่อน ถึงแม้ว่าโจทย์จำนวนคละจะมาก่อน หรือจำนวนคละจะอยู่ด้านหลังเครื่องหมายคูณก็ตามนักเรียน เมื่อเราเจอจำนวนคละเมื่อไหร่ อย่าลืมว่าเราต้องเขียนเขาให้กลายเป็นเศษเกิน อ้าว ก็จะกลายเป็นอะไรคะ สี่เศษหนึ่งส่วนห้าก็จะกลายเป็นเศษยี่สิบเอ็ดส่วนห้านั่นเอง แล้วก็คูณด้วยเศษสี่ส่วนเจ็ดอ้าว มาดูต่อเลยค่ะ ก็จะได้เป็นยี่สิบเอ็ดคูณกับสี่แล้วห้าคูณด้วยเจ็ดใช่ไหมคะ อ่า จากนั้นครูคูณกันก่อนแล้วครูยุค่อยมาตัดทอนทีหลังเห็นไหมคะจำนวนนับที่ครูยุเอามาหารก็คือเจ็ดในข้อนี้ครูยุนำเจ็ดมาหารเศษแปดสิบสี่ส่วนสามสิบห้าหารแล้วเหลือเศษสิบสองส่วนห้านั่นเอง เมื่อไม่มีจำนวนนับใดแล้วนอกจากหนึ่งหารได้ลงตัว แต่ว่าคำตอบของเราติดในรูปของอะไรอยู่คะเด็กๆ มันติดอยู่ในรูปของเศษเกินก็เช่นเดิม แปลงเศษเกินให้กลายเป็นจำนวนคะอ้าวคำตอบก็คือ คือห้าไปหารสิบสอง ห้าคูณอะไรได้ไม่เกินสิบสอง ได้สองนั่นเอง สองเหลือเศษอะไรคะ สิบสองลบไปสิบเหลือเศษสองส่วนห้า เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบออกมาก็กลายเป็นสองเศษสองส่วนห้านั่นเองค่ะเด็กๆ เอาละพอจะเริ่มเข้าใจหรือยังคะ ในกรณีที่เราไปเจอโจทย์นี้ในการอะไรคะ ในการอะไรเอ่ย ในการที่ว่าโจทย์นี้เป็นจำนวนคละใช่ไหมคะ อย่าลืมว่าเราต้องทำจำนวนคละให้กลายเป็นเศษเกินก่อนค่ะ เอาละเด็กๆ อย่าเพิ่งเวียนหัวกับกล้องครูนะคะ เอาละเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมอีกค่ะ อันนี้ เป็นการหาแบบที่สอง นะคะ การหาแบบที่สองก็คือเราใช้วิธีการตัดทอนก่อนนั่นเอง อ่า เราลองไปดูนะคะ กลายเป็นเศษยี่สิบเอ็ดส่วนห้าคูณด้วยเศษสี่ส่วนเจ็ด ข้อนี้ใช้วิธีการตัดทอนก่อน มาดูวิธีการตัดทอน เลือกเจ็ดกับยี่สิบเอ็ดนั่นเอง เจ็ดไปหารยี่สิบเอ็ดได้สาม เจ็ดไปหารเจ็ดได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวเศษก็เลยเหลือเศษสิบสองส่วนห้า ดูสิผลลัพธ์เท่ากับเมื่อกี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการทำอีกหนึ่งวิธีนะคะ จะใช้การตัดทอนก่อนก็ได้ เห็นไหมคะเด็กๆ โจทย์เนี่ยจำนวนมันเปลี่ยนไป แต่หลักวิธีการทำเนี่ยมันคล้ายกัน หลักการเดียวกัน ทำจำนวนคละให้กลายเป็นเศษเกิน พอผลลัพธ์ของเราติดอยู่ในรูปของเศษเกิน ก็ทำเศษเกินให้กลับไปเป็นอะไรครั้งหนึ่ง จำนวนคละ เห็นไหมคะ เรื่องมันก็จะสัมพันธ์กันอย่างเงี้ย นะคะ ไม่ได้ยากเลยมันแค่เปลี่ยนโจทย์เท่านั้นเองค่ะเด็กๆนะ แต่หลักการคิดก็เหมือนกันค่ะนะ เอาละนี่ก็คือเป็นวิธีที่สองใช้การตัดทอนนั่นเอง อ้าวมาดู อันต่อไป เอาละวันนี้ครูยุมีผู้ช่วยคุณครูมีคำถามมาถามเด็กๆด้วยค่ะ ลองมาดูสิคะว่าคุณครูท่านนี้ถามอะไรนักเรียนคะ อ้าวเขาให้เด็กๆพิจารณาว่าผลคูณทั้งสองข้อนี้เท่ากันหรือไม่ อ่าครูอยากรู้ว่าผลคูณสองข้อนี้เท่ากันหรือไม่ เอ๊ะ หรือเขาจะมีคำถามอะไร ลองไปฟังคำถามเขาดูก่อนดีไหมคะ ว่าคุณครูเขาถามอะไรนักเรียน เออ หรือคุณครูเขาจะมีอะไรให้เราทำหรือเปล่า ลองไปดูกันเลยค่ะ อ้าว คุณครูถามว่าอะไรคะคุณครูท่านนี้ เขาถามว่าโจทย์ทั้งสองข้อแตกต่างกันอย่างไร เอาละค่ะเด็กๆ บอกคุณครูได้ไหมคะว่าโจทย์ทั้งสองข้อนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร ช่วยคุณครูตอบหน่อยสิคะ อ้าว มีเพื่อนมาช่วยตอบแล้ว โอ้โห สาวน้อยถักเปียด้วยค่ะ ดูสิว่าสาวน้อยคนนี้จะตอบเหมือนกับ นักเรียนของคุณครูหรือเปล่าว่าโจทย์ทั้งสองข้อมีความแตกต่างกันอย่างไร เอาละเขาบอกว่าอะไรคะ มีการสลับที่กันระหว่างเศษส่วนสองจำนวนเอ้ยจริงไหมไปดูที่โจทย์สิ เพื่อนคนนี้บอกมีการสลับที่กันสลับที่กันจริงไหมคะ ใช่ที่เพื่อนคนนี้บอกไหมอุ้ยใช่เลย อ๋อ อ้าวแล้วคุณครูคนนี้เขาบอกว่าอะไร เอ๊มาดูกันแล้วเราจะมีวิธีการหาผลคูณได้อย่างไร เอาว่าข้อนี้ครูยุฝากให้เด็กๆทำลงในสมุดได้ไหมคะ ได้ไหมเอ่ยครูยุฝากข้อนี้ให้เด็กๆทำลงในสมุดว่าผลลัพธ์ของทั้งสองข้อนี้มันเท่ากันหรือไม่ครูยุให้เด็กๆช่วยครูยุหาให้หน่อยได้ไหมคะ ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ยครูยุจะข้ามขั้นตอนอันเมื่อกี้ไปเพื่อให้เด็กๆนะคะไปลองหาคำตอบให้คุณครูดูแอบครูยุมีแวบๆคำตอบด้วยอุ๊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 ย อ่าเดี๋ยวจะดูซิว่าเด็กๆเนี่ย ได้ผลลัพธ์ตรงกับเมื่อกี้ที่ครูยุแวบๆไว้หรือเปล่าแต่ครูยุไม่ให้ดูนะเพราะว่าอะไรครูยุจะให้เด็กฝึกทำข้อนี้ลงในสมุดนั่นเองแล้วช่วยสรุปว่าระหว่างข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองเนี่ยผลลัพธ์เท่ากันหรือไม่หากดูโจทย์ไม่ทันเดี๋ยวเด็กๆย้อนไปดูได้ นะคะ เอาละ นะคะ เอ๊ นี่คุณครูถามเหมือนคุณครูเลยเห็นไหมผลคูณของทั้งสองตัวนี้เท่ากันหรือไม่ เพราะฉะนั้นครูฝากให้เด็กๆไปเขียนขั้นตอนการทำให้กับคุณครูหน่อยได้ไหมคะทำลงในสมุดให้คุณครูแล้วไปสรุปตอนท้ายนิดนึงว่าทั้งสองข้อนี้เท่ากันหรือไม่นะคะ เอาละเดี๋ยวครูยุให้นักเรียนเนี่ยไปฝึกทำอันนี้ดูนะคะอ่ะครูยุมีโจทย์เพิ่มเติมให้นักเรียนดูอีกแล้วค่ะ อ่าอันนี้เป็นข้อใหม่นะคะ เป็นข้อใหม่ เห็นไหมคะ ทุกครั้งเลยที่เราเจอโจทย์เป็นจำนวนคละ เด็กๆสังเกตไหมคะ เขาจะต้องแปลงให้จำนวนคละเนี่ยกลายเป็นอะไรก่อน เศษเกิน เห็นไหมคะ นี่คือหลักการในการคูณจำนวนคละนั่นเองนะคะอ่ะลองมาดูซิ ก็เศษคูณเศษพออยู่ในรูปของเศษเกินปุ๊บก็กลายเป็นหลักการต่อมาก็คือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน เห็นไหมคะอ่าอันนี้ก็จะคล้ายกับตัวอย่างแรกที่ครูยุได้ยกตัวอย่างไปแล้ว อันนี้เอามาพูดอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปเจอโจทย์อะไรคะ อันนี้เป็นการตัดทอนครูยุขออนุญาตตรงนี้ไปเร็วสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าโจทย์จะมีลักษณะคล้ายๆกับช่วงแรกๆที่ครูยุยกตัวอย่างไปอ่าแล้วก็มีวิธีการที่สองให้นักเรียนดูก็คือใช้วิธีการตัดทอนแล้วเดี๋ยวมาดูว่าคำตอบของเขาเนี่ยเท่ากันไหมนะคะอ่ะครูยุจะตรงนี้จะช้านิดนึงเพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ พิจารณาตัวเศษกับตัวส่วนเห็นไหมคะ มีการตัดทอนเกิดขึ้นทำให้ตัวเลขในการคูณของเราน้อยลงแล้วทำให้เราหาผลคูณอ้าวคำตอบเท่ากันเลย ไม่ว่านักเรียนจะทำวิธีที่หนึ่งหรือวิธีที่สองนั่นเองค่ะอ่านักเรียนพอจะเข้าใจในเรื่องของการคูณจำนวนคละบ้างหรือยังคะอ่าหลายคนบอกว่าผมยังงงอยู่เลยหนูยังไม่เข้าใจเลยค่ะหากไม่เข้าใจเนี่ยนักเรียนสามารถดูตัวอย่างเพิ่มเติมได้จากในหนังสือเรียนแบบเรียนคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะคะสามารถเปิดอ่านดูว่าครูยุพูดในวันนี้มันอยู่ที่หน้าอะไรนักเรียนลองไปดูซิว่าครูยุพูดเรื่องนี้การคูณจำนวนคละเนี่ยอยู่ที่หน้าอะไรนักเรียนก็ไปศึกษาเพิ่มเติมจากในหนังสือแบบเรียนเล่มหนึ่งได้เลยนะคะอ่ะเราลองมาดูตัวอย่างต่อไปบ้างคราวนี้ครูยุตั้งโจทย์เป็นอะไรคะอ่ะนักเรียนเห็นโจทย์ไหมเป็นจำนวนคละกับจำนวนคละใช่ไหมคะเอาละ ทีนี้มันเป็นจำนวนคละทั้งคู่เลย เอาล่ะ วันนี้ครูยุเนี่ยให้นักเรียนฝึกไปหนึ่งข้อเมื่อกี้ที่เป็นการเทียบว่าโจทย์สองข้อนั้นผลลัพธ์เป็นอย่างไรใช่ไหมคะ งั้นครูยุขอฝากโจทย์ข้อนี้เลยได้ไหมคะ เป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนเนี่ยทำข้อนี้ลงในสมุดเป็นข้อที่สอง แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเฉลยโจทย์ข้อนี้พร้อมกันในชั่วโมงที่ครูยุสอนนะคะ เดี๋ยวครูยุจะเฉลยข้อนี้ เพราะนั้นเดี๋ยวครูยุจะมีเวลาเนี่ยให้นักเรียนได้ฝึกทำโจทย์ข้อนี้ลงในสมุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นครูยุจะไม่มีการบ้านตอนท้ายอีกแล้ว เมื่อกี้หนึ่งข้อเทียบโจทย์ระหว่างข้อหนึ่งกับข้อสองว่าผลลัพธ์มันเป็นอย่างไรอ่ะผลลัพธ์คำว่าผลลัพธ์มีค่าเป็นอย่างไรก็คือเท่ากันไหม หรือว่าอันนี้มันเป็นอย่างไรเท่ากันหรือไม่เท่ากัน เดี๋ยวให้นักเรียนทำและข้อนี้เป็นข้อที่สองนะคะ ก็คือโจทย์ข้อนี้ลอกโจทย์ข้อนี้ลงในสมุดแล้วทำครั้งหน้าเราจะมาเฉลยข้อนี้พร้อมกัน โอเคไหมคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวตอนท้ายหลังจากข้อนี้แล้วครูยุจะมีคลิปนะคะ เป็นคลิปจากสสวทนะคะ เด็กๆ เป็นความรู้เพิ่มเติมมีประโยชน์แน่นอน สิ่งที่คุณครูนำมาฝากในแต่ละชั่วโมง หวังว่านักเรียนจะดูให้จบนะคะ แล้วใช้เวลาที่เหลือในการทำอะไรคะ ในการทำแบบฝึกหัดข้อนี้ลงในสมุด เอาละค่ะเด็กๆ ครูยุก็หวังว่าเด็กๆนะคะ จะสนุกในการเรียนออนไลน์นะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะ เดี๋ยวไว้โรงเรียนเปิดได้ตามปกติสถานการณ์ปกติแล้ว เราก็จะมาเจอกันเมื่ออยู่ในห้องเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเรียนออนไลน์กันไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะ ปิดอะไรคะเด็กๆ ปิดแมส ใส่แมสถ้าหากเราไปเจอผู้คน แต่ถ้าเกิดเราอยู่คนเดียวอย่างนี้ ไม่ปิดก็ได้ เพราะเราอยู่ที่บ้านในที่บ้านของเราใช่ไหมคะ เอาละทีนี้ครูยุก็หวังว่าเด็กๆของครูยุจะตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ และครั้งหน้าเราจะมาเฉลยสองข้อนี้กัน โอเคค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ